สวัสดีทุกคนในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีให้ได้ค่า XP มากๆ โดยค่า XP นั้นเอาไว้สำหรับในการอัพ skill ของตัวละคร โดยปกติแล้วมันจะมีอาหารที่กินแล้วได้ buff ค่า XP ตามแต่ละ skill แต่ว่าเราจะไม่ไม่เอาไม่เอาอันนั้น อันที่เราจะสอนนั้นจะเป็นการให้ได้ค่า XP ทุกๆ skill เลยไม่ไม่ไม่เอาเป็นอันใดอันหนึ่ง นี่นะนี่คือ skill ของตัวละคร จะต้องใช้แต้ม XP ในการอัพ ในคลิปนี้เราจะมามาดูของ Cooking เราเราได้ถึง Cooking Level แปด อยู่นะตอนนี้เราที่เราต้องการที่จะทำให้มันเป็น Level สิบ ก็พอดีกับการทำคลิปสอนนี้เลยนะ ซึ่งก็จะได้ XP นะก็จะต้องทำอาหารเยอะๆนี่นะมันมันค่ามาหนึ่งช่องว่างๆที่ที่เป็นช่องที่ไม่มีอะไร ถึงจะมายัง เลเวล สิบ ได้ นี่คือหัวกะโหลกของมนุษย์ที่ได้จัดการฆ่าพวกทหารนะ รวมถึงซอมบี้ด้วย ก็จะได้หัวแบบนี้มาหลัง แล้วก็ให้เอากะโหลกนี้มาทำการแยกส่วนให้เป็นให้เอาแต่สมองนะ ที่โต๊ะคะที่โต๊ะโต๊ะซ่อม ให้เอามาแยกส่วนที่โต๊ะนี้ นี่ก็จะได้ก้อนสมองมา เมื่อกินไอ้ที่ถืออยู่นี่นะ ก็จะทำให้ตัวละครของเรานั้นได้ค่า XP เพิ่มมากกว่าเดิม และต้องกินแบบสดๆ มันจะขึ้นสีเหลืองนี้แหละ ให้เรากดกินไปเลย จะ เห็นได้ว่าตัวละครของเรานั้นป่วย
I feel suboptimal.
ก็ให้กินยาแก้ อย่าปล่อยให้มันอ้วก หนูอ้วกเลอะเทอะนะ หลังจากที่กินสมองเข้าไปแล้ว มันจะขึ้นไอคอนนี้ขึ้นมา คุณจะได้รับ EXP เพิ่มขึ้น ไม่ไม่ได้บอกว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เพิ่มขึ้น ซึ่งในระหว่างที่ติดสถานะได้รับ EXP เพิ่มขึ้นนะ ก็ให้มาทำทำไอทำอาหารนี่แหละสำหรับสำหรับเราคนเล่นนะ ก็คือทำอาหารให้ได้เลเวลสิบ แต่ในสำหรับคนอื่นนั้นอาจจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น รักษาพยาบาลเนี่ย หรือว่าจะเอาเป็นยิง หรือว่าอะไรก็ได้ที่ยังไม่เต็มนะ ก็ไปทำให้มันเต็มเต็มค่า EXP นะ มันจะได้รับทุก skill เลย ตามที่ตัวละครของเรานั้นได้ทำได้กระทำนะว่าทำแบบไหน อันนี้คือขว้างก็ไปขว้างให้เยอะๆ มันก็จะเต็มเอง ในระหว่างที่ได้สถานะดีนะ ก็ไปทำมันก็จะเพิ่มเพิ่มจุดเต็มเอง ที่เห็นนี้เป็นการเตรียมทำอาหารของเรา ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะจะได้รับค่า XP นะ ไม่เหมือนกับ skill อย่างอื่นที่ถ้าถ้าทำตรงนั้นตอนนั้นเลยก็มันก็จะได้ XP มาให้ แต่การทำอาหารนั้นต่างกันก็คือจะต้องทำให้สุกก่อน แล้วก็เก็บมานะมันถึงจะได้รับ XP เห็นไหมมันได้รับค่า XP นะ skill ของเรา cooking ได้เลเวลเก้าละ แต่แต่ยังยังยังไม่ถึง ต้องให้ได้เลเวลสิบถึงจะสามารถทำอบขนมได้นะ เราก็คิดว่าโอเคมันเร็วมันเร็วขึ้นกว่าเดิม จากก่อนหน้านั้นที่มันอืดๆนะทำอาหารแล้วไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะขึ้น แต่ว่าหลังจากที่กินสมองเข้าไปแล้วก็ได้รับค่า XP มากมากขึ้นกว่าเดิม แต่แต่เราไม่รู้นะว่ามันได้ เพิ่มจากเดิมกี่เท่า แต่ว่าอาจจะประมาณเราขอขอเดาว่าเป็นสองเท่าแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่มีบอกเราก็เดาไปงั้นแหละ ถือว่าใช้ได้เป็นการกินที่โอเคสำหรับเรา ถึงแม้ว่าจะอ้วกแตกแล้วก็ติดสถานะก็ตาม แต่ว่าถ้าหากว่ามันได้ค่า XP เยอะ มันก็คุ้มอยู่แล้วนะสำหรับ skill อื่นๆนั้น ก็ไปทำทีละอันแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องการเอาเลเวลสิบของทำอาหาร ก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้ หลังจากนี้เราก็ต้องมานั่งทำอาหารตรงนี้อีกเพื่อที่จะให้ได้เลเวลสิบก็อาจจะเอาแค่ทอดก็พอ คงจะไม่ทำซุปแล้วละมีเยอะละซุปเต็มตู้เย็นเลยอ่ะตอนนี้ซุปอ่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นไอ้พวกเนื้อทอดอะไรพวกนี้ก็ทำได้ง่ายกว่าแล้วก็เสร็จเร็วกว่าสำหรับในคลิปการสอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ละ แล้วก็ตอนนี้ไฟดับด้วย ไฟดับอยู่ น่าจะต้องรอ
Operations will be.